อายุครบสิบขวบก็เดินสิบกิโล นะเดี๋ยวต้องออสดูหน่อยอย่าให้ขึ้นรถนะ
อย่าอย่าให้อย่าให้
เดี๋ยวบอกผู้ภัยเลยห้ามสามเณรขึ้นรถ
จนกว่า บังรับสิบกิโล อายุสิบขวบ
ตอนนี้ถึงสี่แยกไฟแดงครับ แยกตรงหัวมุมป้อม ตำรวจนะครับ ก็จะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายฮะเลี้ยวซ้าย
จับไว้จับไว้จับให้น้ำไว้
ตอนนี้อยู่ที่ห้างทองพูนเยาวราชนะครับโอ้ตลาดอยู่ฝามือนะฮะตลาดของ ศาลเจ้านะฮะศาลเจ้า ศาลเจ้าเจ้าพ่อด่านขุนทดอยู่ขวามือฝั่งตรงข้ามเยื้องๆครับ
ยกรอถวายเลยครับยกรอเลย
ตอนนี้ก็อยู่ร้านปักคอมพิวเตอร์ยอดนะฮะชุดนักเรียนนักศึกษานะฮะเครื่องข้าราชการเครื่องแบบนะ
ถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลง
ข้างหลังดูรถด้วยนะครับ
ยกเลยครับ จับเลยครับจับเลยครับจับเลยครับจับ
รถไฟครับ
เรื่องเรา
ท่านสสเขตเนี่ยมาถวาย
ท่านสส
มือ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 จับมือจับ
นี่หลานน้อยหลานน้อย
มือจับนะมือจับนะหมูประเคนพระครับ